สวัสดีจ้า มาแล้วเด้อ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วเด้อ หวยเลขใหม่ใบใหม่ขึ้นมาแล้วเด้อ นี่พี่น้อง เห็นกันบ่ เห็นแล้วก็จัดเลยเด้อ คนที่ชอบเสี่ยงดวงเด้อ จัดกันเลยจ้า นี่ใบใหม่นะจ้า เพิ่งจะเปิดนะจ้า เห็นไหมเนี่ยเลขอะไร เลขอีหยัง เลขอีหยัง นั่น เห็นบ่ ถ่ายให้ดูชัดๆ แล้วเด้อ ต้องเสี่ยงดวง เราต้องเสี่ยงดวงกันจ้า เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง เห็นเลขไหม เห็นแล้วก็เสี่ยงดวงกันเด้อ ถ้าใครดูแล้วแบบ ดูตัวเลขไม่ ดูไม่เห็นนะ ก็คือ ไม่ต้องซื้อ คนที่เห็นก็ซื้อได้นะจ๊ะ นี่ บอนี่ต้องถ่ายไกลๆ นี่ เลขอะไรมั่ง นี่ เห็นไหม เห็นไหม ใบใหม่ออกมาสวยเด้อ แบตหมดพี่น้องเอ๋ย วันนี้ถ่ายได้แต่แบตหมด อันนี้ใบเก่าๆ นี่บอกหวยมาแล้ว ถูกกันแล้วทุกใบนะจ๊ะ ใบนี้คือต้นไม้นำโชคเด้อต้นเนี้ย น้องไก่ ราชาวดีนำโชคจ้า ต้นไม้นำโชค ยายไฟ นี่มีต้นใหม่ๆ ขึ้นมา ใบใหม่ๆ ขึ้นมาเยอะนะ สวยเหมือนกัน ใบใหม่จ้า แต่ต้นเนี้ยใบที่บอกหวยบอกเลข บอกถูกด้วยเด้อพี่น้อง นี่ เลขงวดนี้นะจ๊ะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ใบใหม่ เปิดใหม่ๆ เลยเด้อ ถ่ายให้ดูเป็นวันแรกนู่นเสียงลอตเตอรี่มาขาย นี่ใบที่แล้วจ้ะ งวดที่แล้ว เห็นไหม มีรูปคนงวดที่แล้วอะ รูปคนเห็นไหมเนี่ย เห็นเป็นหน้าคนแล้วก็เห็นเนี่ย เดี๋ยวจอยเห็นตัวเนี้ยเป็น 28 ดู ซื้อ 28 งวดที่แล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ พี่น้องเห็นเป็นเลขอะไรอะ 28 หรือ 20 แล้วก็เป็นรูปคนเห็นไหมนี่งวดที่แล้วนะจ๊ะ ใบที่แล้ว อันนี้ใบใหม่จ้า นี่ขึ้นมาใหม่ๆ เลย เพิ่งเปิดด้วย เปิดวันนี้แหละ นี่ ซื้อกันเลย จัดกันเลยพี่น้อง จัดเลยจ้า จัดเลยจ้า นี่เห็นไหม เห็นเลขอะไรก็จัดเลยเด้อ เดี๋ยวจอยจะจัดสักสองสามคู่หนึ่ง นี่ชเวบชเวบ จ้า แค่นี้ก่อนเด้อ ถ่ายให้ดูใบใหม่จ้า เดี๋ยวจอยจะไปทำงานแล้ว โชคดีนะจ๊ะทุกคน ขอให้ถูกหวยรวยรวยรวยซื้อลอตเตอรี่เลยนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมเห็นเลขไหมอ่ะ หมุนให้ดูอีกรอบนึง นี่ เลขอีหยัง ดูกันให้ดีดูดีๆ มีรางวัลนะจ๊ะ ขอให้โชคดีโชคดีกันจ้า ทุกคน นี่ต้นเต็มๆมัน เห็นไหมสวยไหม ขึ้นมาหลายต้นแล้วนี่ จ้า แค่นี้นะจ้า โชคดีรวยรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยจ้า ต้นไม้นำโชคยายจอย แค่นี้นะจ้ายายจอยไปทำงานก่อนเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอให้รวยขอให้รวยกันนะจ้า ทุกคน นี่ต้องถ่ายไกลๆ นี่เห็นไหม เห็นบอเห็นบอนี่ ต้องถ่ายไกลๆ เห็นบอ เห็น คนจะถูกดูเองเห็นเองนะจ๊ะ ตาดีได้ ตาดีได้ เฮงๆรวยๆจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย จ้า